太子殿下，
红尘堂主是孤。
ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวตัวอย่างอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 55 นะครับ ซึ่งจากเรื่องราวในตอนที่แล้วฮั่วอวี่ฮ่าวก็ได้ถูกควบคุมตัวไปทรมานจินหงเฉินและองค์รัชทายาทสวีเทียนหลันก็ได้ช่วยเอาไว้ซึ่งผลที่ออกมามันก็เป็นแผนของฮั่วอวี่ฮ่าวอยู่แล้วหลังจากการบาดเจ็บสาหัสของฮั่วอวี่ฮ่าวในครั้งนี้มันก็ทำให้ทางด้านผอ.จินหงเฉินได้ใจอ่อนขึ้นมากจึงอนุมัติให้ฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นเข้าไปเรียนที่หอมิงเตอได้เพื่อเป็นการแสดงการขอโทษที่เขานั้นดูแลนักเรียนแลกเปลี่ยนไม่ดีพอหลังจากที่เข้ามาเรียนในหอมิงเตอได้ครึ่งปีฮั่วอวี่ฮ่าวก็สามารถสร้างอาวุธวิญญาณเพิ่มความเร็วให้กับตนเองจนสำเร็จและในจังหวะที่เขานั้นกำลังจะไปทดสอบอาวุธวิญญาณที่เพิ่งสร้างขึ้นมาหอมิงเตอก็ได้ถูกลอบวางระเบิด แล้วเรื่องราวในตัวอย่างตอนที่ 55 จะเป็นอย่างไรนั้นสามารถรับชมรีวิวในตอนนี้ได้เลยครับ ซึ่งเปิดมาที่ฉากเหตุการณ์แรกก็จะเป็นฉากเหตุการณ์ต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับที่ภายในห้องเรียนใต้ดินของหอมิงเตอร์ก็จะได้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงขึ้นจนทำให้นักเรียนนั้นบาดเจ็บและล้มตายเป็นอย่างมากและหลังจากนั้นก็จะได้มีสมาชิกกลุ่มของคนที่คาดว่าจะเป็นคนของสำนักกายาบุกเข้าโจมตีเหล่านักเรียนของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราอีกทีและฉากที่ต่อเนื่องกันมาฮั่วอวี่ฮ่าวที่แอบดูการต่อสู้ที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงอยู่นั้นเขาก็ถึงกับกล่าวออกมาว่าสำนักกายากับหอมิงเต๋อมีความแค้นใหญ่หลวงกันเพียงนี้เชียวหรือ และในฉากต่อมาก็จะเป็นทางด้านพี่เทียมเมิงก็จะได้เตือนฮั่วอวี่ฮ่าวให้ระวังเพราะด้านบนนั้นมีกลิ่นอายอันน่ากลัวอยู่และก็จะเห็นได้ว่าฉากที่ต่อเนื่องกันมานี้กลิ่นอายที่พี่เทียนเมิงบอกมันก็คือกลิ่นอายของการต่อสู้ของทางด้านเจ้าสำนักกายาตู้ผู้ซือและผอ.จินหงเฉินผู้ดูแลหอมิงเต๋อและหลังจากนั้นตู้ผู้ซือก็จะได้ใช้ทักษะบางอย่างออกมาที่เหมือนว่าทักษะนี้ตู้ผู้ซือจะได้ปล่อยหมอกพิษสีเขียวออกมาซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่าทักษะนี้จะเป็นทักษะที่8ที่ทักษะนี้ก็มีนามว่างานเลี้ยงมรณะที่เป็นชื่อตามนิยายซึ่งมันจะใช่ทักษะที่ผมว่าหรือไม่นั้นเราอาจจะต้องไปดูกันอีกทีในตัวเต็มนะครับ ฉากที่ต่อเนื่องกันมาทางด้านตูผู้ซือที่เหมือนจะลุยเดี่ยวเข้ามางัดกับทางด้านจินหงเฉินและจินหงเฉินก็ได้กล่าวกับตูผู้ซือไปประมาณว่าข้าก็อยากจะรับคำชี้แนะสักหน่อยละนะประมุขหอมิงเตออาวุธวิญญาณชื่อเสียงโด่งดังไปใต้ล่าจากนั้นทั้งสองคนก็จะได้เข้าอัดกันอย่างไม่มีใครยอมใครและก็ดูเหมือนว่าการงัดกันของทั้งสองคนในครั้งนี้มันก็จะได้สร้างความเสียหายให้กับหอมิงเตอเป็นอย่างมากจินหงเฉินจึงได้จัดหนักจัดเต็มให้กับตูผู้ซือโดยการยิงชุดอาวุธวิญญาณที่อยู่ด้านหลังโจมตีเข้าหาตูผู้ซืออย่างรุนแรงจากนั้นฉากที่ต่อเนื่องกันมาอีกฉากตูผู้ซือก็จะได้สั่งให้เปิดใช้งานเกี่ยวเขตแดนสังหารอาวุธวิญญาณซึ่งไอ้เกี่ยวเขตแดนสังหารอาวุธวิญญาณนี้มันจะเป็นทักษะแบบไหนและมันจะมีความรุนแรงมากน้อยเพียงใดคนดูอย่างเราอาจจะต้องไปติดตามกันอีกทีในตัวเต็มนะครับ ฉากต่อมาก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ดูเหมือนว่าทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวเขานั้นก็จะได้ดำดินลงมาข้างล่าง ซึ่งเมื่อตอนที่แล้วหอมิงเตอร์นั้นก็ได้เกิดการระเบิดและถูกเข้าโจมตี หลังจากการระเบิดฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นเขาก็เลือกที่จะเจาะพื้นดินเพื่อที่จะหลบหลีก แต่เขานั้นก็บังเอิญเข้าไปเจอเส้นทางใต้ดินที่ทางสำนักกายาขุดเอาไว้ ฮั่วอวี่ฮ่าวจึงยืมใช้เส้นทางนี้เพื่อหลบหนีการโจมตีจากทางด้านบนไปเลย พร้อมกับฉากที่ต่อเนื่องกันมาฮั่วอวี่ฮ่าวก็กำลังค้นหาอะไรบางอย่างอยู่บนโต๊ะทำงาน และเขานั้นก็ได้ไปเจอกับอุปกรณ์วิญญาณหน้าแมว ซึ่งไออุปกรณ์วิญญาณหน้าแมวอันนี้ผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่ามันคืออะไร แต่ก็คาดว่าห้องที่ทางฮั่วอวี่ฮ่าวอยู่นั้น ก็น่าจะเป็นห้องที่ทางหอมิงเต๋อเก็บความลับเอาไว้ และความลับที่ว่านั่นก็คือทางหอมิงเต๋อก็จะได้แอบทดลองมนุษย์โลหะยักษ์หรืออาวุธวิญญาณทดสอบหมายเลข1นะครับ และฉากในเหตุการณ์ช่วงท้ายก็จะมีเสียงของทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวอุทานขึ้นว่าแย่แล้วข้าทำพลาดในเรื่องโง่ๆแท้ๆพร้อมในฉากนี้เราก็จะได้เห็นว่ามันก็จะมีอาวุธวิญญาณอะไรบางอย่างกำลังถูกแช่แข็งอยู่กับพื้นนะครับซึ่งคาดว่าอาวุธวิญญาณนี้ก็น่าจะเป็นแท่นผนึกเทพที่หากว่าเรายังจำกันได้ทางด้านเซี่ยวหงเฉินก็จะได้เป็นคนประมูลมามันจึงมาอยู่ที่จักรวรรดิสุริยันจันทราและการที่มันถูกแช่แข็งมันก็เป็นเพราะว่าสัตว์วิญญาณแสนปีที่อยู่ภายในนั้นได้หลุดออกมาจากการที่ฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นได้ใช้แท่นผนึกเทพนี้รับการโจมตีจากคนของสำนักกายาพร้อมกับฉากที่ต่อเนื่องกันมาเราก็จะได้เห็นแผ่นหลังของสัตว์วิญญาณที่หลุดออกมาจากแท่นผนึกเทพอยู่เล็กน้อยนะครับและฉากที่ต่อเนื่องกันมาอีกฉากก็จะเป็นฉากของจักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกตที่อยู่ในห้วงทะเลจิตวิญญาณของฮั่วอวี่ฮ่าวที่นางเมื่อได้ยินเสียงของสัตว์วิญญาณที่หลุดออกมาจากแท่นผนึกเทพนางก็รู้ได้ทันทีว่ามันเป็นเสียงที่คุ้นเคยและนางก็รู้จักมาก่อนซึ่งผมจะขออนุญาตสปอยตรงนี้เลยนะครับว่าสัตว์วิญญาณที่หลุดออกมานั้นก็คือจักรพรรดินีหิมะเสียตี้สัตว์วิญญาณที่เป็นอันดับหนึ่งของแดนเหนือสุดอายุบำเพ็ญตบะราวๆ700,000 ปีซึ่งมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมจักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกตจึงสัมผัสได้ถึงนางนะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรการที่สำนักการยาบุกมาจะมีเหตุผลอันใดฮั่วอวี่ฮ่าวเขาจะไปเจอความลับมากน้อยเพียงใดคนดูอย่างเราอาจจะต้องไปติดตามความสนุกกันอีกทีในตัวเต็มในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้ทาง WeTV นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวอย่างอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 55 โอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยและก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับซึ่งตัวกับผมเองก็จะไปอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์ของทุกคนอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ